และในโอกาสตรงนี้ทางวัดหนองกระทู้เราเนี่ย ก็จะมีการหล่อพระขึ้นไว้สถิตในศาลา อนัตตา ซึ่งเป็นพระประธานในนั้นทำไมต้องหล่อพระเพราะว่าหนึ่ง เราถือโอกาสในการทำบุญ เสริมสร้างบารมีให้กับวัดด้วย แล้วก็เสริมสร้างบารมีให้กับญาติโยม ที่จะ มาเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพในการหล่อพระเททองหล่อพระกัน พระองค์นี้ก็จะเป็นพระองค์ปฐมสมเด็จองค์ปฐม ทรงเครื่อง ก็จะเริ่มหล่อกันในวันที่ สิบหก เมษายน ในเวลา สิบห้านาฬิกา ก็จะนิมนต์พระมานั่งปกกัน เสริมสร้างวัดกัน นะจะจึงเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายทุกคนเนี่ย มาร่วมมาเป็นเจ้าภาพกันแล้วก็ยังมีการยกช่อฟ้าหอระฆัง ในเดือนนั้นด้วย